จันจิ จันจิราเปิดใจเป็นแฟนพระเอกมาริโอ เมาเร่อ 10 ปีรับโดนมาหนักถูกมองไม่เหมาะสมเจอด่าถึงขั้นขู่ฆ่าข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของจันจิ จันจิราค่ะซึ่งก็คบหาดูใจกันมากว่า 10 ปีแล้วนะคะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมาริโอ เมาเร่อกับนักแสดงสาวจันจิ จันจิราแต่ก็เป็นอีกคู่ที่มีประเด็นเรื่องแฟนๆบางรายมองว่าทั้งคู่ไม่เหมาะสมกันบางรายถึงขั้นถล่มดราม่าใส่ฝ่ายหญิงไม่เลิกราล่าสุดค่ะวันที่ 17 มกราคมจันจิ จันจิราได้มาออกรายการแฉก็ถูกมดดำถามถึงเรื่องการที่เป็นแฟนพระเอกดังระดับเบอร์ต้นของประเทศต้องรับแรงกดดันเยอะไหมซึ่งสาวจันจิก็เผยว่าคบกับพี่โอมา 10 ปีแล้วถ้าย้อนไป 5 ปีแรกก็ถือว่าโดนหนักมากหนูว่ามันก็เยอะคือหน้าหนูประวัติหนูถูกขุดมาเลยรูปเก่าๆบางคนบอกว่าน่าเกลียดบ้างเป็นแดนเซอร์บ้างหรือพ่อแม่ทำอะไรเขาพยายามที่จะขุดหาจุดที่ไม่ดีของเราบอกว่าเป็นแดนเซอร์หน้าตาแบบนี้ไม่เหมาะกับพระเอกคนนี้ซึ่ง 10 ปีที่แล้วแดนเซอร์มันไม่ได้ดูดีแต่ปัจจุบันนี้ทุกคนก็มาเต้นกันหมดจันจิเผยอีกว่าตอนใหม่ๆก็ค่อนข้างเครียดมีนอนร้องไห้บ้างว่าทำไมหนูต้องโดนด่าขนาดนี้แต่ก็พยายามคิดว่าเขาไม่ได้เข้ามาช่วยเราหาเงินเคยโดนส่งข้อความมาด่าเยอะมากเพราะตอนนั้นเขาไม่ได้ดังแค่ในประเทศเขาดังต่างประเทศด้วยเคยโดนส่งข้อความมาว่า I will kill you เจอข้อความขู่และน่ากลัวมากเราก็ต้องดูแลจัดการตัวเองอะไรที่เขาบอกว่าไม่ดีเราก็จะทำและพัฒนาใช้ชีวิตให้ระวังมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ